วันนี้เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า permacrisis นะครับ คือวิกฤตมันซ้อนวิกฤต ยืดเยื้อมาก
ค่ะ เป็นคำที่เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ
ครับ แล้วไอ้ความสามารถในการปรับตัวฟื้นตัวที่เราเรียกว่า resilience เนี่ย มันเลยกลายเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรไปเลย
แต่
แต่ข้อมูลจาก McKinsey ที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ ก็น่าสนใจปนน่ากังวลนิดๆ คือผู้นำส่วนใหญ่เกือบ 84%เลยนะครับ รู้สึกว่ายังไม่พร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลง
โห ตัวเลขสูงมากนะคะ
ใช่ครับ และกรรมการบริษัทกว่า 60%ก็มองคล้ายๆกัน คือเห็นว่าองค์กรตัวเองยังไม่พร้อมสำหรับวิกฤตใหญ่
ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะว่าช่องว่างตรงนี้มันเกิดจากอะไร
ๆ คำถามสำคัญเลยครับ แล้ว CEO ชั้นนำเนี่ยเขามีวิธีสร้างความพร้อมนี้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาท CEO ในการสร้าง resilience จากข้อมูลนี้กันครับ
ค่ะ เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า CEO นี่เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางเลยนะคะ เชื่อมทั้งกลยุทธ์ การเงิน การปฏิบัติงาน
ครับผม
บทบาทเลยสำคัญมากในการนำองค์กร คือไม่ใช่แค่ให้อยู่รอดนะคะ แต่ต้องให้สามารถแบบว่าคว้าโอกาสจากความเปลี่ยนแปลงได้ด้วย
คว้าโอกาสไม่ใช่แค่ตั้งรับ
ใช่ค่ะ ซึ่ง McKinsey ก็ชี้ชัดนะคะว่าภาวะผู้นำของ CEO เนี่ยมีผลต่อผลประกอบการเกือบครึ่งหนึ่งเลย
เกือบครึ่ง
ค่ะ มันคือการสร้างความสามารถในการเตรียมพร้อมรับมือ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ค่ะ
เข้าใจครับ งั้นความยืดหยุ่นที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ มีกี่ด้านที่เราต้องโฟกัส
หลักๆ เลยนะคะ จากงานวิจัยเขาแบ่งเป็น 4 ด้านที่เราต้องสร้างให้แข็งแกร่งค่ะ
สี่ด้านนะครับ มีอะไรบ้างครับ
ด้านแรกเลยคือความยืดหยุ่นด้านการเงินหรือ financial resilience ค่ะ อันนี้สำคัญมากในโลกที่มันผันผวนตลอดเวลา
ใช่ครับ เรื่องเงินนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจตลาดหรือเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงอย่างโควิด หรือสงครามการค้าอะไรพวกเนี้ย องค์กรก็ต้องมีสภาพคล่องเพียงพอ งบดุลต้องแข็งแรง
ต้องจัดสรรเงินทุนได้คล่องตัว มีเงินสำรอง
ถูกต้องค่ะ ต้องพร้อมเสมอ
ครับผม นอกเหนือเรื่องเงินแล้วด้านที่ 2 คืออะไรครับ
ก็จะเป็นความยืดหยุ่นด้านปฏิบัติการค่ะ operational resilience
อ๋อ อันนี้คือเรื่องการทำงานการดำเนินงานหลัก
ใช่ค่ะ คือความสามารถในการปรับกระบวนการทำงานหลักๆ ของเราได้อย่างรวดเร็วเลย เมื่อมีอะไรเข้ามากระทบ
ปรับตัวเร็ว แล้วก็ต้องใช้ข้อมูลเข้ามาช่วยด้วยไหมครับ
จำเป็นมากค่ะ ต้องใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อจะปกป้องแล้วก็ปรับปรุงการทำงานให้มันต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาสินค้าบริการ หรือแม้แต่ supply chain
เข้าใจครับ เงินแล้วงานแล้วต่อไปแหละครับ
3 คือความยืดหยุ่นด้านองค์กรค่ะ organizational resilience
ด้านองค์กรนี่หมายถึงคนกับวัฒนธรรมหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้จะมองที่คนกับวัฒนธรรมเป็นหลักเลยว่า องค์กรโดยรวมเนี่ยสามารถคาดการณ์เตรียมพร้อมแล้วก็ปรับตัวได้ดีแค่ไหน
ต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษครับด้านนี้
ก็ต้องเน้นสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ค่ะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการสร้าง psychological safety
Psychological safety ความปลอดภัยทางจิตใจ
ค่ะ คือบรรยากาศที่คนในองค์กรรู้สึกปลอดภัย กล้าพูด กล้าแสดงความเห็น กล้าลองผิดลองถูก ไม่กลัวว่าจะเสียหน้าถ้าทำพลาดไป
อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับทำให้คนกล้าคิดกล้าทำ
ค่ะ แล้วด้านสุดท้ายด้านที่ 4 ก็คือความยืดหยุ่นด้านภายนอกหรือ external resilience ค่ะ
ภายนอกก็คือพวกเครือข่าย คู่ค้า ลูกค้าอะไรพวกนี้
ถูกต้องค่ะ การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเครือข่ายภายนอกทั้งหมดเลย ทั้งคู่ค้า ลูกค้า ผู้กำกับดูแล นักลงทุน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆ
เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อให้เกิดความไว้วางใจ แล้วก็สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ในยามจำเป็นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ครบ 4 ด้าน การเงิน ปฏิบัติการ องค์กร แล้วก็ภายนอก
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามี 4 มิติ คำถามต่อมาคือ แล้ว CEO จะลงมือสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริงได้ยังไงล่ะ
นั่นสิครับ มีกลยุทธ์อะไรบ้าง
งานวิจัยชี้ไปที่ 5 กลยุทธ์หลัก ๆ ค่ะ ข้อแรกเลยคือต้องผูกความยืดหยุ่นเข้ากับวิสัยทัศน์ขององค์กร
ทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน ไม่ใช่แค่โปรเจกต์เสริม
ใช่ค่ะ ต้องทำให้ชัดเจนเลยว่ากลยุทธ์องค์กรที่เราวางไว้ กับระดับความยืดหยุ่นที่เราต้องการเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง
ครับผม ข้อ 2ล่ะครับ
ข้อ 2 คือสร้างให้ครบทุกมิติค่ะ ก็คือพัฒนาและดูแลทั้ง 4 ด้านที่เราคุยกันไป ให้มันสมดุลกัน ไม่ใช่เทไปด้านใดด้านหนึ่ง
ต้อง balance กันไป
ค่ะ ข้อ 3 อันนี้น่าสนใจคือนำอย่างเด็ดขาดเมื่อถูกท้าทาย
เด็ดขาด หมายถึงตอนวิกฤตเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงวิกฤตเนี่ย การตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาดสำคัญมาก มีข้อมูลด้วยนะคะว่าองค์กรที่ผู้นำเด็ดขาดเนี่ย มีแนวโน้มที่สุขภาพองค์กรจะดีกว่าคู่แข่งถึง 4.2 เท่าเลย
โห แต่ความเด็ดขาดนี่ก็คงต้องสมดุลกับการรับฟังด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ไม่ใช่เผด็จการนะคะ แต่เป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนเมื่อถึงเวลาจำเป็น ซึ่งก็เชื่อมโยงกับข้อ 4 ค่ะ คือสร้างทีมที่แกร่งและลงทุนในคน
เรื่องคนสำคัญเสมอ
มาก ๆ ค่ะ ต้องหาคนเก่งพัฒนาคนที่มีความยืดหยุ่นในตัวเอง แล้ว CEO ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย
ครับ แล้วข้อสุดท้ายข้อ 5
ที่แข็งแกร่ง เตรียมพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน
ครบถ้วนเลยครับ 5 กลยุทธ์ มีแนวคิดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ เขาบอกว่า CEO ต้องมองเหมือนตาข้างหนึ่งมองกล้องจุลทรรศน์ อีกข้างมองกล้องโทรทัศน์
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน
คือเห็นทั้งรายละเอียดระยะสั้น แล้วก็ภาพรวมระยะยาวไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็ต้องเชื่อมโยง resilience กับการเติบโตด้วย ไม่ใช่แค่ตั้งรับอย่างเดียว
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ แล้วถ้าจะให้เห็นตัวอย่างจริง ๆ ของการนำการปรับวัฒนธรรมเพื่อสร้าง resilience เนี่ย เคสของสัตยานาเดล่าที่ Microsoft นี่ชัดเจนมาก
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ตอนที่คุณสัตยาเข้ารับตำแหน่งปี 2014 เนี่ย Microsoft ก็กำลังเจอกับความท้าทายเยอะ วัฒนธรรมภายในตอนนั้นก็แบบว่า แข่งขันกันเองค่อนข้างสูง
ครับผม
เขาเข้ามาแล้วก็ปรับเปลี่ยนเลยค่ะ เน้นเรื่อง growth mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโต ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การลองผิดลองถูก แล้วก็หันไปโฟกัสที่ Cloud กับ AI อย่างจริงจัง
ผลเป็นยังไงครับ
ก็อย่างที่เราเห็นกันค่ะ Microsoft พลิกฟื้นกลับมาเป็นผู้นำได้ แล้วก็เป็นองค์กรที่ปรับตัวได้ดีเยี่ยมมาก ๆ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการสร้าง organizational resilience เลย
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วก็คือ CEO นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ในการขับเคลื่อนเรื่อง resilience ให้มันเกิดขึ้นทั่วทั้งองค์กรเลย
ใช่ค่ะ
ต้องมองแบบองค์รวม เชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์ แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง
ถูกต้องค่ะ และต้องไม่ลืมนะคะว่าความยืดหยุ่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่การป้องกันความเสี่ยง หรือการตั้งรับเฉยๆ
ครับ
แต่มันคือการสร้างความพร้อมเพื่อจะคว้าโอกาสใหม่ ที่มักจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงด้วย
อืม เป็นการมองเชิงรุกด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยทั้งผู้นำที่เข้มแข็ง การลงทุนในคน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ทั้งในและนอกองค์กรเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ต้องทำต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ ก็น่าคิดต่อยอดไปอีกนะครับว่านอกจากบทบาทนำของ CEO แล้วเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรหรือว่ากลไกสนับสนุนแบบไหน ที่จะมาช่วยเสริมให้แนวคิดเรื่อง resilience เนี่ยมันฝังรากลึกกลายเป็น DNA ขององค์กรได้จริง ๆ ในระยะยาว อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราได้คิดกันต่อครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ